มีอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้เองนะคะปรากฏว่ามีรถบรรทุก
ครับ
สิบแปด ล้อค่ะพลิกคว่ำแล้วก็เสียหลักนะคะไปชนกับเกาะกลางถนนตกคูน้ำค่ะเจ้าหน้าที่พอรับแจ้งเหตุรีบลงพื้นที่นะคะจุดที่เกิดอยู่ตรงถนนวิภาวดีช่องทางด่วนฝั่งขาเข้าหน้าคลังสินค้าดอนเมืองพอดีนะคะปรากฏพอไปถึงก็เห็นเป็นรถบรรทุกพ่วงเนี่ยแหละค่ะอันนี้คือรถใหญ่ สิบแปด ล้อ ยี่ห้อฮีโน่สีขาว ทั้งหัวรถพ่วง ทั้งตัวกระบะตกคูน้ำนะคะ ตรงเกาะกลางพอดี ระหว่างช่องทางด่วนกับช่องทางขนาน ส่วนด้านหลังเนี่ยคือตัวของรถเขาบรรทุกเหล็กฉากขนาด สาม นิ้วมาด้วย ก็หล่นกระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่ เจ้าหน้าที่บอกว่าพอไปถึงค่ะ แก๊สเชื้อเพลิงรั่วไหล ก็เลยต้องรีบประสานกับทางดับเพลิงให้เข้ามาช่วย ปิดวาล์วแก๊สต้องฉีดน้ำเอาไว้ตลอดเวลานะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้ ปรากฏข้างในรถค่ะ คนขับนะคะ ชื่อว่านายธงชัยสายเพชร เสียชีวิต ก็นี่ก็ส่งผลทำให้การจราจรติดขัด เจ้าหน้าที่เขาต้องปิดช่องจราจรหนึ่งช่องทาง แล้วก็ทำการเคลียร์พื้นที่กันด้วยค่ะ
ครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานแบบนี้ว่าน่าจะมาจากคนขับเนี่ยหลับในครับเพราะว่าไปตรวจสอบไม่เจอรอยเบรกเลยคุณธนิการเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปแต่ว่าแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็ต้องเก็บกู้ซากรถเคลียร์พื้นที่จราจรให้สามารถไปมาหาสู่กันได้เกิดเหตุแบบนี้รถติดเป็นหลายกิโลเลยแหละครับโดยเฉพาะช่วงที่เร่งด่วนคนรีบไปทำงานครับ
ค่ะ